เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย เจ้าของร้านมาดิดิ
เออ มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
นี่มันอะไรอ่ะ
จานไงคะ
เนี่ยเนี่ยนี่มันอะไร
อ๋อแมลงวัน
แล้วแมลงวันเนี่ยมันอยู่ในข้าวผมได้ยังไงอ่ะ
เอ้า ฉันจะรู้ได้ไงคะมันตามคุณมานี่
มันจะมากับผมได้ยังไงฮะ มันอยู่ในข้าวเนี่ย
มันจะไม่ตามคุณมาได้ไงเมื่อกี้คุณเดินเข้ามาในร้านอ่ะฉันเห็นแมลงวันมันบินตามคุณมาเสียงแบบวิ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 มานั่งที่โต๊ะคุณเนี่ย คุณลูกค้าแมลงวันตัวแค่นี้มันกินไม่เยอะหรอกค่ะถือว่าเป็นเพื่อนกันแบ่งกันกินเนาะ
อ๋อ นี่คุณบอกว่าแมลงวันนี่เป็นเพื่อนของผมงั้นเหรอ ฮะ
ใช่ค่ะ
ได้ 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 แมลงวันจ๋า แมลงวันเพื่อนรัก กินเยอะๆเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ ไว้มีโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
คุณ จะเช็คบิลใช่ไหมคะ
ทำไมผมต้องเช็คอ่ะ
ถ้า คุณไม่เช็คแล้วใครจะเช็คอะคะ
เพื่อนผมไง
ฮะ ไหนเพื่อนของคุณอะคุณมาคนเดียวไม่ใช่เหรอคะ
ก็ แมลงวันไง คุณบอกว่าแมลงวันเป็นเพื่อนผมไม่ใช่เหรอ ก็ให้มันเช็คบิลดิ ผมไปก่อนละ
คุณรอแป๊บนึงค่ะ
มีอะไรอีกอ่ะ
แมลงวันเพื่อนของคุณ มันตายแล้วค่ะ
ก็ช่างหัวมันดิ
เอ้าคุณคุณพาเพื่อนมากินทำไมคุณไม่จ่ายตังค์เนี่ยฮะ